เช้ามื้อนี้ฉันเอาเสียงกบเสียงเขียดที่ฮ้องระงมระนาวมาปลุกหมู่เธอเด้อ เป็นจั่งใดน้อคนอยู่เมืองกรุงสบายดีบ่คนทางบ้านก็คิดฮอดคือกัน นี่เป็นบรรยากาศจริงตอนยามมื้อเช้าของทุ่งนาที่บ่ได้มีการตกแต่งอีหยังเลยเด้อหญิง ผู้ใดเข้ามาทำงานอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวงหรืออยู่ต่างประเทศนี่ล่ะเด้อท้องทุ่งบ้านเฮาช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูการตกกล้าทำนาบ้านเฮาละเนาะนี่หญิงมันอึ่งอย่างหรือขี้คันคาก เช้านี้ฉันก็ตื่นเวลาเดิมนั่นล่ะประมาณตีสี่ห้าสิบแต่ว่าประมาณตีห้านี่ยายหมีนี่ส่งวิดีโอกับรูปมาติ้ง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 โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพอฉันตื่นอันดับแรกเลยฉันจับโทรศัพท์มาเบิ่งแม่นส่งอีหยังกะดักกะเดียแท้พอเปิดเบิ่งเท่านั้นละหญิงรูปบรรยากาศทุ่งท้องนาเสียงกบเสียงเขียดว้ายแม่นผู้ใดคือฮอดบ้านเบิ่งผ่านวิดีโอนี้ได้เด้ออันดับแรกฉันก็สิเว้าพื้น เอฟ ซี ก่อนเด้อเพิ่นละมาคอมเมนต์ใต้คลิปน่ารักน่ารักนั่นนะว่ายายเจ้าเปิดไฟนอนวะปะนะ โอ้ยคันฉันปิดไฟถ่ายคลิปเธอสิเห็นฉันบ่ละหญิง ฉันละหัวใจฟูคัก เอฟ ซี เพิ่นมาเม่นเว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนนำฉันฉันอ่านฉันตอบทุกคอมเมนต์เด้อจ้าคันคอมเมนต์ใดอ่านซ่าตอบซ่าก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าฉันเฮ็ดงานประจำมื้อนี้ฉันก็เป็นอาหารสิ้นคิดอีกแล้วเพราะว่ามีปลากระป๋องเหลืออยู่
น่ะ
สามสี่ ป๋องฉันก็เลยสิเฮ็ดต้มยำปลากระป๋องเด้อมื้อนี้หญิงหอมแดงฉันก็ซื้อมาแล้วเด้อเครื่องก็ครบแล้วมื้อนี้นะ ตำมาปีผักนี่ฉันก็ล้างแล้วเด้อฉันบ่ได้ถ่ายให้หมู่เธอเบิ่งเดี๋ยวมาทักฉันอีกว่ายายเจ้าคือบ่ล้างผักแน่ ingredient ของเฮามื้อนี้ก็สิมีตะไคร้หรือหัวชิงไคร้แล้วก็ข่าหอมแดงพริกใบบักกูดแล้วก็บักนาวสองซีกเฮาก็เอาทั้งเบิดมาหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็บักพริกคั่นเอามาตำพอหยาบๆหยาบคือฉันนี่ละหญิง จากนั้นเฮาก็เอาหม้อมาตั้งไฟให้เดือดแล้วก็เทปลากระป๋องสองป๋องลงไปปล่อยมันเดือดจักหน่อยแล้วก็เทน้ำลงไปจักนิดนึงเด้อหญิงบ่ต้องใส่น้ำหลายเฮาสิเฮ็ดแบบน้ำอุจุพอมันฟดบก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 แล้วเฮาก็เอาเครื่อง ingredient ทั้งเบิดเฮาลงไป การปรุงก็บ่ยุ่งยากหญิงมีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงนัวแค่นั้นล่ะใบบักกูดนี่ก็ใส่ที่หลังเด้อหญิงแต่ว่าเฮาต้องฉีกเด้มันสิได้หอมๆว่าแล้วก็ได้ก็มีคนถามฉันว่าเวลาฉันถ่ายคลิปน่ะฉันใส่ขาตั้งกล้องหรือมีคนถ่ายให้หญิงเอ้ยฉันตอบอย่างมั่นใจจ้าฉันใส่ขาตั้งกล้อง <laughs> น้ำตาลปี๊บนี่เฮาใส่ลงไปหน่อยๆพอเด้ออย่าใส่หลายมันสิหวานน้ำปลาหนึ่งทัพพีใส่ลงไปน้ำปลาก็บ่ต้องใส่หลายดอกหญิงเพราะว่าปลากระป๋องมันก็มีความเค็มของมันอยู่แล้วป๊าดหญิงตอนฉันใส่ผงนัวฉันบ่ได้ถ่ายเด้นี่โอ้ยตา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 ยข้ามขั้นตอนอันสำคัญไปได้จังใดอ้าวก็ตามถอมันลืมถ่ายนั่นเด้ขั้นตอนสุดท้ายเลยบีบบักนาวลงไปแต่ว่าอย่าลืมปิดไฟก่อนเด้อค่อยบีบบักนาวเอาเป็นหยังคือปิดแก๊สก่อนบีบบักนาวยายมันเป็นเคล็ดลับความแซ่บบ่บ่ดอกหญิงมันเปลืองไฟต้มยำปลากระป๋องของเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า ทำการตักใส่กระอับคือเก่าเด้อ อย่าสงสัยเด้อว่าเป็นหยังฉันคือตักไปเบิดบ่จ่งไว้ให้พ่อใหญ่ลิงกินติหญิงเบิ่งจากหุ่นนางโลดคันนางกลับมาออกกะมานางบ่คายกินข้าวนางสินอนก่อนพุ่นละตื่นอีกที่ก็ตอนแลงที่สิไปเฮ็ดงานอีกเทื่อนึงพุ่นละเพิ่นสรุปแล้วก็คือไปกินลู่โรงงานใครอยู่พ่อใหญ่ลิงเราเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายส่วนของขาตั้งกล้องหน้าว่าใส่ของอีหยังแน่ใส่แบบใดในการถ่ายคลิปน่ะขอเป็นคลิปหน้าเด้อฉันสิมาตอบคลิปนี้ไปก่อนมันสิบ่ทันรถ